สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนดิน ต้นกล้าขาวหินซ้อนที่ผมได้เพาะเมล็ดขึ้นมานะฮะ นี่ก็คือลักษณะของทรงต้นที่ผมได้เพาะเมล็ด ด้วยวิธีการเลี้ยงด้วยแสงอย่างที่เคยอธิบายมาในขั้นตอนการเพาะเมล็ดแล้วนะฮะ ขนาดลำต้นก็เท่านิ้วชี้ผมนะฮะลำต้นของ ขาวหินซ้อนต้นนี้ คือสิ่งที่ผมจะนำเสนอก็คือว่า ชวนชมเนี่ย มันมีรากอยู่สองอย่าง อย่างแรกก็คือรากธรรมชาติ อย่าง ที่สองก็คือรากประดิษฐ์ ซึ่งหลายๆท่านที่เลี้ยงชวนชมรุ่นเก่าๆมาเมื่อก่อนเนี้ยก็จะ รู้จักกันแค่ว่ารากธรรมชาติคือปลูกเลี้ยงไปเรื่อยๆโดยธรรมชาติ โดย เช่นอย่างเงี้ยฮะ คือแบบเนี้ยถือว่าเป็นรากธรรมชาติถูกไหมฮะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณผู้ชม จะเปลี่ยนดินมันคุณผู้ชมก็จะฝังมันลงไป ถูกไหม แล้วเราก็กบมัน พอเวลาผ่านไปนานเข้านะฮะ มันก็จะทำให้รากฝอยพวกเนี้ย ที่ผมตัดออกเนี่ย มันพันกันโดยที่ไม่เป็นระเบียบ พอไม้เริ่มใหญ่ขึ้นมาเราจะเปลี่ยน เราอยากจะเปลี่ยนดินเปลี่ยนอะไรมันกับเห็นปัญหาก็คือว่ารากมันจะพันกันทำให้ เราไม่สามารถที่จะจัดระเบียบมันได้แล้ว เพราะว่ามันพันกันแล้วเส้นมันใหญ่มากเกินไปแล้วนะฮะผมก็เลยแก้ปัญหาในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนี้ก็คือว่าผมตัดมันออกเลย อันดับแรกนี่คือผมตัดเพราะว่ารากชุดนี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย มันยุ่งเหยิง มันแยกไม่เป็นระเบียบนะครับ ผมก็เลยตัดออกเพื่อที่จะ ให้มันเกิดรากใหม่ อันนี้ลองจินตนาการต่อไปว่าพอมันเกิดรากใหม่มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ เหมือนกับดาษที่ผมเขียนเอาไว้นะฮะ ตรงนี้ นี่ก็คือเกิดรากใหม่ของมันปุ๊บ มันก็จะมีรากใหม่ที่เกิดมาแล้วเรามาคัดมันอ่ะ มันก็จะเป็นประมาณ8เส้นนะครับคุณผู้ชม ฮะ มีเส้น1 2 3อะไรเงี้ย เราคัดแค่นี้เพื่อที่จะวางโครงสร้างให้รากมันรอบต้นแล้วก็เป็นระเบียบ อันนี้เขาเรียกว่ารากประดิษฐ์นะครับ คุณผู้ชมรากประดิษฐ์แบบนี้ พอจินตนาการออกไหมฮะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย นี่ฮะ คือว่าอนาคตมันจะเป็นแบบนี้ไงครับคุณผู้ชม จะใหญ่แบบนี้ เราคัดรากแล้วก็เอาเส้นให้ใหญ่แบบนี้ นะครับ มันจะเป็น รากใหญ่แบบเนี้ย เส้นใครเส้นมัน ซึ่งมันจะกึ่งธรรมชาติไม่เป็นธรรมชาติไงฮะ ถูกไหมครับ มันจะเป็นแบบนี้หมดเลย นะครับ แต่ อีก แนวหนึ่งก็คือรากธรรมชาติผมจะใช้วิธีการ คัดต้นนะครับ คัดต้นที่ต้นชวนชมที่มันมีแนวทางที่เป็นรากที่มันเป็นระเบียบของมันเองตั้งแต่เด็กๆแล้ว เวลาเรารื้อชวนชมมาเปลี่ยนกระถางเนี่ยให้เราสังเกตว่า ต้นไหนพอจะไปแนวไหนต้นไหนพอจะไปแนวไหนได้บ้าง อย่างเช่นต้นนี้พอที่จะทำแบบ รากธรรมชาตินะครับเราก็ใช้วิธีการ บิด เขาเรียกว่า เบนรากแก้วนะครับ ไม่แน่ใจกล้องชัดหรือเปล่า เดี๋ยวนะ เรียกว่าเบนรากแก้วคุณผู้ชมลองสังเกตเห็นว่า ตัวนี้คือรากแก้วของมัน เดี๋ยวผมพลิกให้ดูนะฮะ เส้นยาวเนี่ย เส้นนี้ครับ เส้นยาวรากมันเนี่ยคือรากแก้ว รากแก้วของชวนชมต้นเนี้ย ผมบิดมันมาตอนที่มันยังเด็กๆบิดออกข้างด้านซ้ายมันออกมาโดยไม่ตัดรากตะขาบเหมือนที่ ในการสาธิตข้างหน้ามานะฮะ แต่ข้อดีของการบิดเบนรากเนี่ยฮะมันจะทำให้ยอดบนนะไม่ทรุดในอนาคตเพราะว่า รากแก้วเนี่ยกินอาหารเข้าไปนะฮะมันก็จะเอาไปเลี้ยงผ่านลำต้นนี้ขึ้นมาแล้วก็มาเลี้ยงที่ยอด นะครับแต่ถ้าเกิดว่า เราตัดรากแก้วมันไปอ่ะไม้ยอดกลางมันจะทรุดในอนาคตคือยอดเมนที่เห็นอยู่เนี่ยวันข้างหน้ามันจะทรุดมาในอนาคตมันจะทรุดอย่างแน่นอนเลย แต่ถ้าเกิดว่าไม้ที่มีรากแก้วเนี่ยบิดออกไปด้านข้างเนี่ยครับ โอกาสที่วันข้างหน้าเนี่ยยอดมันก็จะไม่ค่อยทรุดเวลาไม้ใหญ่แล้วมาสัก 3-4 ปีอ่ะมันจะไม่มีปัญหาเรื่องยอดทรุด เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูไม้ใหญ่ที่ว่า ผมเลี้ยงเอาไว้แล้วก็ตัดรากแก้วมันอย่างเดียวเนี่ยทำให้ยอดมันทรุด นี่ครับคุณผู้ชม กิ่งเมนด้านบนของชวนชมที่ถูกตัดรากแก้วนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านใน เนี่ยฮะ ด้านในเนี้ยคือมองเข้าไปไม่เห็นนะไหนอ่ะ ก็คือว่าด้านในเนี่ยสอดเข้าไป คือมันโดนตัดไปแล้วครับคุณผู้ชม พอมันโดนตัดไปแล้วเนี่ยยอดกลางมันก็จะทรุด เพราะว่าอาหารที่นำมาเลี้ยงคือเลี้ยงด้านข้างของต้นอย่างเดียวเลย คือเลี้ยงด้านข้างของต้นอย่างเดียวเลยครับอาหารที่นำมาเลี้ยง ส่วนยอดกลางนั้นน่ะรากแก้วมันไม่มีเลี้ยงแล้วพอมันดูดอาหารมาปุ๊บมันก็กินด้านข้างกิ่งข้างๆก็แย่งกันยาว กิ่งข้างก็แย่งกันยาวแล้วก่อน ทำให้ยอดกลางลักษณะมันจะทรุดลงนิดๆเห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราเบนรากนะฮะเราจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องยอดกลางทรุด คุณผู้ชมนึกออกไหม ถ้าเราเบนรากแก้วอ่ะโดยไม่ตัดมันทิ้งอ่ะ มันก็จะดูดอาหารขึ้นมารากแก้วท่อน้ำเลี้ยงของมันก็ขึ้นมาตรงแนวของกิ่งประธานหรือกิ่งเมนนั่นเอง แต่ถ้าตัดท่อน้ำเลี้ยงของกิ่งเมนออกไปแล้ว มันดูดเลี้ยงขึ้นมาก็จะมาเลี้ยงกินแต่ด้านข้างนะครับ แต่ต้นนี้ผมพยายามที่จะ เลี้ยงยอดให้สูงขึ้นโดยการเล็มใบด้านข้างเอาไว้ ทำให้ยอดกลางไม่สุดเท่าไหร่นัก คือถ้าหากว่าเรา ตอนนี้มันเข้าหน้าหนาวมันก็เลยไม่มีใบกันคุณผู้ชมอย่าเพิ่งงงนะว่าผมเลี้ยงชวนชมทำไมไม่เห็นมีใบเลยมีแต่กิ่ง <laughs> มันเข้าหน้าหนาวแล้วมันขั้นเนื้อขั้นตัวมันก็จะทิ้งใบกันหมด แต่มันก็ยังดูสวยอยู่ไหมฮะคุณผู้ชมผมว่านะ ถึงไม่มีกิ่งมันก็ยังสวยนี่แหละเสน่ห์ของชวนชมไม่มีใบก็ยังสวยเสน่ห์ของมัน นะฮะต้นเนี้ย เอากลับมาต่อก็คือว่า ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเลี้ยงยอดเมนกลางให้มันสูงขึ้นเราก็คือเล็มใบด้านข้างออกให้หมด ปล่อยให้มีแต่ ยอดกลางเท่านั้นที่มีใบ นึกออกไหมครับ ถ้าเราต้องการเลี้ยงยอดกลางให้สูงขึ้นโดยไม่ให้ยอดมันทรุดเนี่ยเราต้องหมั่นเล็มใบของกิ่งบริวารด้านข้างเนี่ยออกให้เหลือครึ่งใบครึ่งใบครึ่งใบให้มันสังเคราะห์แสงได้น้อยแต่ว่ายอดกลางเนี่ย เราเลี้ยงไว้ให้เต็มใบเลยมีใบเท่าไหร่ยิ่งดีพอมันสังเคราะห์แสงได้คนเดียวเลยอะกิ่งอื่นเขาสังเคราะห์แสงไม่ค่อยได้ไงพอมันสังเคราะห์แสงได้คนเดียวมันก็จะ มีอาหารแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีกว่าตัวอื่นเขา ถูกไหมครับ พอมันเจริญเติบโตได้ดีกว่าคนอื่นเขามันก็จะใหญ่ขึ้นสูงขึ้นกว่าเพื่อนทำให้ยอดกลางนะมันไม่ค่อยทรุด ถูกไหมครับ พอไม้ได้ฟอร์มเต็มที่ปุ๊บเนี่ยอย่างต้นเนี้ยถ้าผมทดอีกสักทีมันก็จะเท่ากันหมดเมนกลางก็จะไม่ทรุดเพราะเราประคองเอาไว้ตั้งแต่ทีแรกแล้ว นึกออกไหมครับคุณผู้ชม นี่แหละครับคือข้อดีของการ เข้าใจในการเลี้ยงไม้ยอด เมนกลางให้โตนี่คือข้อดีของมันจะทำให้ไม้เราไม่ค่อยเสียฟอร์มครับ บางคนมีไม่กี่ต้นเนี่ยอยากจะให้มันสวยตลอดก็เอารายละเอียดตรงเนี้ยเล็กๆน้อยๆตรงเนี้ยไปบวกรวมเข้ากับขั้นตอนการดูแลจะทำให้คุณมีชวนชมที่ ถือฉันมีน้อยก็จริงอะแต่ของฉันสวยหมดเลยอะนึกออกไหมครับ นะครับตัวนี้เราไม่ได้ตัดมันเพื่อที่ป้องกันการยอดทรุดเพราะว่าโครงสร้างของรากในอันดับแรกเริ่มต้นของมันเนี่ยปฐมอนุบาลเนี่ย มันใช้ได้แล้วเพราะว่ามันจะมีเส้นนี้ นะครับมีเส้นนี้เส้นนี้ เส้นนี้เส้นนี้ 5-6 เส้นเนี่ยก็พอละ พอเราลงปลูกเราก็จับมันถางออกมาอย่างเงี้ยครับคุณผู้ชม ลงปลูก เนี่ยนะฮะ จับมันทางออกมาเป็นทางใครทางมันมันไม่มี พอมันโตขึ้นวันข้างหน้าเนี่ยรากมันก็จะไม่พันกันอย่างแน่นอน นะครับจัดระเบียบมันไว้ตั้งแต่เล็กๆนี่นะฮะ ส่วนปลายรากที่มันใหญ่และยาวออกมานะครับคุณผู้ชมให้เราตัดทิ้ง นะฮะเพราะว่า รากฝอยพวกนี้ มันจะไม่ดูดซับกินอาหารแล้วเพราะมันช้ำแล้วแต่ว่ารากที่จะดูดอาหารกินก็คือรากที่แตกขึ้นมาใหม่ ก็ไม่มีความจำเป็นต้องเอาไว้นะฮะก็ตัดออกให้เหลือสั้นๆเท่านั้นเองครับคุณผู้ชม เนี่ยฮะ ตัดออก ไหนอ่ะ เนี่ยครับตัดทิ้งไป ไม่ต้องเอาไว้ยาวมากครับ ยาวๆเนี่ยตัดออก เปิด เอาไปเลย นะครับ กระตุ้นให้มันแตก รากฝอยก็เราก็จุ่มน้ำยาเร่งราก B1 นะฮะ อย่างที่ผม ใช้อยู่นะครับ B1 Inter ของผมที่ผมใช้อยู่นะฮะเดี๋ยวผมจุ่มแป๊บนึง โอเคจุ่มน้ำยามาแล้ว จุ่มยามาแล้วก็ หมาดๆเล็กๆเนี้ยสามารถลงปลูกได้เลย นะครับจัดระเบียบมัน กบมันเลยครับคุณผู้ชม กบเลยฮะ ดินผมจะร่อนมันนิดนึงนะฮะเพราะว่าเราวันนี้ พิถีพิถันมาหน่อยผมก็ร่อนมันหน่อย ยังกดดินให้แน่นๆนิดนึง ตัวนี้เป็นรากธรรมชาติที่วันข้างหน้ามันก็จะ มี รากที่สวยงามออกไปแนวธรรมชาติคุณผู้ชมลองคิดดูถ้าเกิดว่าเราตัดรากตะขาบทุกต้นเลยในสวนเรา มีแต่รากที่ ล้อมรอบไปหมดเลยแบบเหมือนประดิษฐ์ขึ้นมาเต็มไปหมดเลยทุกต้นเลยในสวนเรา มันก็จะไม่มีความสวยงามที่หลากหลายนะฮะแต่ผมว่ารากที่ดีที่สุดคือรากกึ่งธรรมชาติกึ่งประดิษฐ์นะครับ นะฮะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็นำไปรดน้ำปลูกได้เลย ตัวนี้เป็น เพชรบ้านนา นี่ตัวนี้เพชรบ้านนา โอเคสำหรับวันนี้ก็จบ เรื่องของรากประดิษฐ์กับ รากธรรมชาตินะครับ สำหรับ ผมสุเมธโพธิทองจากสวนแก้ววิชิตก็ ขอ ลาไปก่อนสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ